จากชีวิตเด็กเขาชาวม้งที่อพยพตามครอบครัวไปทำไร่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการศึกษาตามความฝันของครอบครัว แม้จะพบอุปสรรคทั้งเงินทุนและความรู้สึกที่กดดันด้านเชื้อชาติแต่ก็สามารถฟันฝ่าจนจบปริญญาใบแรกสาขาพยาบาลและผดุงครรภ์ แต่เมื่อพบว่าความรู้ที่เรียนมานั้นยังคงไม่เพียงพอที่จะช่วยเหลือชาวเขาได้อย่างเต็มที่เขาจึงมุ่งหน้าหาทุนเรียนต่อคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต แม้จะมีวัยถึง34 ปีแล้วก็ตาม
จริงๆอย่างที่เราเห็นอย่างสภาพแบบนี้ครับคนที่จะอยู่แบบนี้ได้ซึ่งผมอยู่มาตลอดชีวิตเนี่ย ก็คือสภาพที่ไม่มีความสะดวกสบาย มีแต่ความเจ็บป่วยแล้วก็มีแต่คนที่ไม่มีความรู้ ทางการแพทย์สมัยใหม่แล้วเวลาเขาเจ็บป่วยเนี่ยเขาจะทำพิธีตามประเพณีดั้งเดิมครับถ้าเราเป็นคนในพื้นที่เนี่ยเราน่าจะช่วยเขาได้ชีวิตหนึ่งก็มีความหมายอันนี้เราช่วยได้เป็นร้อยเป็นพันเนี่ยมันก็น่าจะยิ่งมีความหมายโดยเฉพาะการช่วยเขาพ้นทุกข์จาก สิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยจริงๆเขาไปหาหมอคนไทยที่ไหนก็ได้ครับแต่ภาษาไทยเขาพูดไม่ชัดบางทีบอกอาการไม่ได้ บอกได้ไม่หมดคุณหมอที่โรงพยาบาลหลวงเนี่ยก็ให้เวลาเขาน้อยเพราะคนไข้มันเยอะการไปก็ลำบาก ทุกอย่างเป็นข้อด้อยหมดเลยครับ แล้วผมคิดว่าถ้าผมเรียนเนี่ย เราก็อย่างที่ผมบอกคือเราก็น่าจะได้เติมเต็มตรงนี้ได้
หลังจบการศึกษาหมอม้งได้มุ่งมั่นทำงานตามปณิธานที่ตั้งไว้ในทันทีด้วยวิธีเข้าหาชาวเขาอาศัยความเป็นชนเผ่าเดียวกันในการสร้างความเข้าใจและดึงผู้ที่มีปัญหาออกมารักษา เป้าหมายการรักษาผู้ป่วยบนดอยนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของผู้เข้ารับการรักษา หากแต่อยู่ที่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและทัศนคติให้กับชาวเขา โดยทุกครั้งจะมีภรรยาซึ่งเป็นชาวเขาเผ่าม้งเช่นกันคอยเป็นผู้ช่วยในการจัดยาและอธิบายวิธีการใช้ยาให้กับคนไข้ และเป็นกำลังใจที่สำคัญที่ช่วยผลักดันให้หมอม้งสามารถทำงานตามความฝันได้เรื่อยมา
ในแง่ของประชาชนเนี่ยเขาดีใจที่เราทำหน้าที่ตรงนี้ให้เขาได้แล้วก็ สุขภาพโดยรวมดีไหมมันวัดไม่ได้ แต่ว่าที่แน่ๆคือเราสามารถบริการให้เขาอย่างที่เขาไม่เคลือบแคลงใจแล้วเขาได้คำตอบที่สิ้นสุดของการรักษาว่าอย่างน้อยๆเขาก็ไม่สงสัยว่าไอ้รักษาแบบนี้น่ะถูกแล้วหรือยังหรือไม่ถูกแล้วหรือยังสิ้นสุดกระบวนการรักษาหรือยังภาพโดยรวมเนี่ยผมในความรู้สึกผมเนี่ยผมต้องบอกว่าดีครับไม่อยากจะบอกว่าดีมากแต่ว่ามันก็ดีกว่าที่เคยเป็นมาแต่ไหนแต่ไรอย่างน้อยๆเวลาเขาเล่าความรู้สึกให้ฟังนะเขาบอกที่เรามาเนี่ยเขาดีใจกว่าที่ไปในเมืองเพราะว่าเขาคุยทุกอย่างให้เราฟังได้ในเรื่องของความเจ็บป่วยโดยที่ไม่มีอะไรติดขัด
กว่า 16 ปีที่หมอม้งและภรรยาลงมือทำร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องจนทำให้วันนี้ภาพชาวเขาทำไร่เลื่อนลอยปลูกฝิ่นติดยาเสพติดได้เลือนหายไป ภาพที่เข้ามาแทนอย่างเด่นชัดคือภาพแห่งโอกาสความรู้รอยยิ้มเป็นภาพที่หมอม้งใฝ่ฝันอยากจะเห็นและมุ่งมั่นสร้างภาพแห่งความฝันเหล่านั้นจนกลายเป็นความจริง
รู้สึกดีใจพอเรามี โรคแบบนี้แล้ว เราไม่รู้จะรักษายังไงแล้วเราต้องอาศัยกับหมอใหญ่เราเผ่าเดียวกันเนี่ย มันจะพูดคุยมันจะรู้เรื่องกว่า มันจะเข้าใจกว่า
มาประกาศไอ้อันนี้กะประกาศว่าหมอตังจะมานี่เขาจะมาตัวแต่หมอตังนี่หมอกวยมานี่เขาว่า ห้าสายดีอยู่
ด้วยปณิธานแน่วแน่ในการทำงานหมอม้งจะยังคงเป็นหมอที่คอยดูแลชาวเขา เพราะเป็นสัญญาใจที่เขาได้ให้ไว้กับมหาวิทยาลัยและพี่น้องชาวเขา สัญญาใจฉบับนี้จึงไม่อาจชดใช้ด้วยเงินทองหรือของมีค่าใดๆนอกจากรอยยิ้มเสียงหัวเราะและสุขภาพที่ดีของผู้อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเหล่านั้น